หัวใจแบบ
ถึงจะตุ่ม
อย่างเงี้ย
แล้วก็ ใช่ มันหนูใช้ขาข้างในช่วยด้วยแล้วก็ปึ๊บลงไป ปึ๊บ ประมาณเมื่อกี้ดี
แรงนิดเอาสุดแรง
เอาหัดขับให้ได้ก่อนสตาร์ทไม่ได้สตาร์ท
ให้เราขับประคองเข้ามาเลย
แล้วก็ดูให้ด้วย
อันนี้ให้เกียร์ให้ตัวทีเอาขา
อ๋อ
เดี๋ยวไป เต็มแล้ว แต่เวลาออกตัวให้เกียร์สองได้เลยนะคันนี้
หัวใจแบบ
ถึงจะตุ่ม
อย่างเงี้ย
หนูรู้สึกไง
ไม่คือมันไม่ได้ขับนานแล้วอ่ะ มันไม่ได้ขับนานแล้วแล้วก็ เมื่อกี้มีเหตุการณ์ตรงนั้นที่เกือบพุ่ง
เออพี่ตกใจมากมันเกิดอะไรขึ้น
มันแบบเบรกแล้วแต่มือมันแบบคึบแล้วก็มันตื่นเต้นมันก็เลยคึบอีกทีแล้วก็
หนูก็ปิดไป
ใกล้ใกล้ไปแล้ว
แต่อีกทีนึงมันจะดีกว่านี้
แค่เร่ง
ไม่หรอกเพราะว่าพอเราเหยียบเบรกขามันจะชะลอเข้ามาพอดีแหละแต่พอดีไปเร่งมันก็เลยนิดนึงเดี๋ยวดีแล้วเดี๋ยวดีแล้ว
ระวังรถนะครับ
ไม่ได้เจอมอเตอร์ไซค์นานเกิน
เป็นไง
ยาคลายกล้ามเนื้อต้องเข้าละ
ขัดแล้วรู้สึกดีไหม
แล้วเนี่ย
มือสั่นอยู่เลยอ่ะ เอ็นดูจังเลย
มันกลัวทิ่มอ่ะแบบ เผลอเนี่ย
แต่จังหวะที่หนูมาดีนะหนูกังวลตอนเบรกใช่ไหม
เหมือนถ้าให้ขับไปเรื่อยๆไม่อะไรแต่พอต้องเบรกอ่ะมันแบบ
action แล้ว
อะไรโอ้ยผ่านแล้วผ่านแล้วเหลือแค่รอบหลังอีกนิดเดียวเอง
ให้เขาช่วยต้องขับอีกไหม
น้องขับเป็น runner ที่เรียกให้มาเก่งมากเก่งมาก
โอ้ยยากจริงมอเตอร์ไซค์เนี่ย
ยูเรนัส2324 4 กรกฎาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์